ขอบคุณ donate 10 บาทจากเจ้าโอนาเนนะคะ ผมว่าเดี๋ยวต้องมีนายทุนตีหลอดแตกรถเดียวแน่เลย เอ้ยบ้าหน้าใครมันจะไปตีหลอด ติดกัน2 วัน ไม่จริงหรอก
12 seconds later.
อ่านถูกแล้ว โอเค ขอบคุณค่ะ
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
เจ้าคิระละ เอ้ยบ้าหน้าใครมันจะไปตีหลอด ติดกัน2 วัน ไม่จริงหรอก เจ้าคิระละไอ้บ้า ไอ้บ้า ใจเย็นได้ไหมฮะ คือหลอดมัน เอ้ยบ้าหน้า งะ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 